หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอน
เอ้ย น่ารัก สาวเพื่อนบ้านเราสวยนะครับทุกคนเลย 3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงเช่นตามเคยนะครับ วันนี้ก็ห่างหายจากการ reaction ไปโอ้โหอีกช่วงหนึ่งเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็คนหนึ่งก็ปิดเทอมแล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากก่อนนั้นก็มีไปเที่ยวบ้าง มีกิจกรรมบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยว่างแล้วนะฮะว่างแล้วนะครับ จะมีทุกคนขอเพลงมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้นะมี มาขอเพลงนะครับ มาขอเพลง ชื่อว่าเป็นเพลงใหม่ด้วยนะ เป็นเพลงเพื่อนบ้านเราอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลง ลมหนาวเดือนตุลานี่ ลมหนาวเดือนตุลานะครับนี่ของอะไรเนี่ย Zamio P featuring กับ อะไร ยู ซาลาแวนเหรอ <laughs> เรียกผิดขอโทษด้วยแล้วกันนะครับภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะสำหรับคุณหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็เลยมา reaction เพลงนะตามคำขอเลยนะครับ ช่วงนี้ใครอยากขอเพลงไหนมานะขอมาคุณหนึ่งจัดให้ครับผมทุกๆเพลงเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ อย่างที่บอกว่างแล้วนะครับ ว่างแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่มีโอกาสให้เห็นคุณหนึ่งได้เที่ยวก็กดคลิกไปดูด้วยแล้วกันนะ ว่าคุณหนึ่งได้ไปเที่ยวไหนบ้าง กิจกรรมอะไรบ้างแล้วกันนะครับ โอเค ไม่ให้เสียเวลาเราไป reaction เพลงนี้นะฮะ ที่ขอเพลงเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่ นะครับ ที่ขอเพลงมานะครับ เป็นเพลงลมหนาวเดือนตุลาเข้าเดือนตุลานี่พอดีเลยนะครับ นะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไป ฟังเพลงนี้เลยนะครับ เพลงนี้นะครับ นี่ โอเค ถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงนี้ครับ ลมหนาวเดือนตุลาพร้อม ไปฮะ
หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนหนาวลมเดือนตุลา
คนนี้ร้องดีนะเคย reaction ไปหนึ่งเพลงแล้วนะฮะ
มันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนเอ้
เฮ้ย น่ารัก สาวเพื่อนบ้านเราสวยนะครับทุกคนเลย
เดือน11หัวลมตองโอ้ยเดือน12หัวลมยาวอยากได้สาวมาเคียงซ้อนนอนในสี่ห้องของหัวใจ
อืม
หัวใจในสี่ห้องของหัวใจ หัวใจสี่ห้องของหัวใจไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวเพราะตอนนี้มันเป็นหัวใจไอ้อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนค่าดองเป็นแสนไอ้สู้ตา
เหมือน
ยเป็นแสนไอ้สู้ตาย
ชอบเธออ่ะ โอ้ย
ได้ค่าดอง
เด็กนะทาเลนต์มากเลยนะ
ไอ้บ่มีคำคมไอ้บ่มีคารมเพราะไอ้เว้าใจจริงอายุไอ้ก็หลายตอนนี้ไอ้สาวไปแต่ไอ้ก็ยังซิงได้บ่พบคนงามไม่ได้ไอ้ในวันไว้บ่อยากนอนหนาวก็บ่อยากนอนเหงาใจ
น่ารักมากเลย นี่ โอ
เอิงเอิงเอิง
้ โห พูดคำแต่ละคำหวานหวานมากเลย
เอยโอ้
โอ้
โอ้ no
นี่อ้อนอ้อนอ้อนสาวอ้อนสาว
หนาวลมเดือนตุลามันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวากินฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจนหนาวลมเดือนตุลามันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวากินฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจนเอ้ย
featuring ด้วยไม่ใช่เหรอ น่าจะมี ท้ายๆนะ เคย reaction มาครั้งหนึ่งกับ ATS 773 อ่ะนะจนนี้ดังมากนะ
อ้ายแอบฮักเจ้าตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาก็จนมาฮอดซุมื้อนี้ก็ยังฮักเจ้าตลอดมาบ่ว่ามื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็อย่าอาสิขอฮักแต่เจ้าคนเดียวสิบ่เฮ็ดให้มีน้ำตา
เนอะคนนี้เอง โอ้ย มีลูกคอเสียงดีนะ อืม
เด้ออีหลาคำแพงเจ้าผู้แก้มเปิ้นวนอ้ายนี่อยากได้เหลือเกินมาเป็นคู่ก่อนนอนมาเป็นหมอนเคียงข้างพอสิได้อยู่พอและนาง
รักคนเดียวรักคนเดียว โอ้ยเสียงดีเสียงดี
เอิงเอ
เออลูกคอดีมาก
ย ถ้าเจ้าเป็นหญ้าไอ้สิเป็นดินถ้าเจ้าเป็นหินไอ้สิเป็นทรายคอยห่มกอดเจ้าข้างกายในเวลาที่เจ้านั้นเหงาใจ
โอ้โห
เออ เออเออเออ
เออเออ
Yeah เลี้ยวเบิ่งในน้ำมันก็ยังมีปลาเลี้ยวเบิ่งในน้ำมันก็ยังมีข้าวเลี้ยวเบิ่งใจอ้ายมันก็มีแต่เจ้ามีแต่เจ้าตลอดคืนตลอดวันตลอดไปตลอดปีตลอดใจ
ถือว่าศิลปินเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ให้ฮู้ ไว้เจ้าคือแก้วตาดวงใจ
คำแต่ละคำเนี่ยอ้อนสาวเก่งมากเลยนะ
แก้วตาดวงใจ
แต่งเพลงได้อ้อนสาวเก่งมาก
แก้วตาดวงใจ
อ่าอ่าเย้
เอ้ย หนาวลมเดือนตุลามันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวากินฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจนหนาวลมเดือนตุลามันเหงาใจบ่มีภัยสนข้ามไปเดือนธันวากินฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจนเอ้ย
ใช่ครับหนาวกายไม่เท่าไหร่หนาวใจนั่นแหละ
เดือน11 หัวลมตองโอ้ยเดือน12หัวลมยาวอยากแต่สาวมาเคียงซ้อนนอนในสีห้องของหัวใจ
เอง เด็กนี้ น่ารักมาก สนุกด้วย
หัวใจในสีห้องของหัวใจ หัวใจสีห้องของหัวใจไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวเพราะตอนนี้มันเป็นหัวใจไอ้อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนค่าดองเป็นแสนไอ้สู้ตาย สู้ตายเป็นแสนไอ้สู้ตาย
โซตา ย
เจ้าได้ค่าดองเจ้าสับไว้
โอ้โห สุดยอดครับเพลงนี้สนุกครับทุกคน นี่แหละขอไม้คนหนึ่งมา reaction เพลงนะครับหนาวลมเดือนตุลาคมนะครับดูตุลาช่างเหงาใจนี่ <laughs> นะเดือน11เดือนข้ามไปเดือนธันวาได้ไหมนะคำว่าหนาวกายไม่เท่าไหร่หนาวใจนะสุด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  นะสุดๆเลยนะครับก็เป็นเพลงที่ครูหนึ่งเกริ่นมาตอนที่ reaction นะครับก็คือเป็นเพลงที่เขาเรียกว่า ทำให้เนี่ยเป็นคำหยอดคำหวานเหมือนเราน่ะจีบสาวคนหนึ่งเรามีอะไรให้กับผู้หญิงเธอคนนี้เธอเป็นอะไรก็ได้เธอจะเป็นดินอะไรเป็นสารอะไรเป็นทรายหรือเป็นอะไรต่างๆให้เธอทุกๆอย่างอันนี้คือคำหวานของศิลปินคนนี้แต่งเพลงให้อ้อนสาวรับรองฮะสาวได้จีบเหมือนผู้ชายคนนี้ที่จีบเหมือนเพลงนี้นะ รับรอง ติดแน่นอนติดแน่นอนเพราะว่าตายใจเพราะว่าผู้ชายเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับ คุณไง แล้วจะไม่รักได้ไงล่ะนะครับและผมชอบอย่างเดียวคือความเป็น บ้านเขาเรียกว่า คือไม่ต้องเลิศหรูอะไรมากมายที่กลางทุ่งน้ำนี่ feel แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งแต่เพลง แรปเปอร์นะเพลงแรปเปอร์ เพลงทันสมัยแล้วก็มีนักร้องที่ featuring กันด้วยนะครับคุณหนึ่งอย่างที่บอกว่าเคย featuring เคยได้ reaction เพลงของช่องนี้ไปแล้วนะครับ Zamio เนี่ยนะ พีเนี่ย คือคุณหนึ่งเนี่ยเคย reaction ไปแล้วนะตอนช่วงแรกๆที่ STS 73 มา featuring ด้วย STS 73 STS 73 ตอนนั้นช่องเพิ่งเปิดใหม่ๆหลักพันเองนะครับนะหลักพันเองก็คือ ก็เลย ศิลปินหลายๆประเทศลาวเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ ชวนมาออกน่าใช่น่าชวนมาออกนะครับ แล้วก็ STS 73 ก็เปิดช่องได้ประมาณหลักพันตอนนี้ ตอนนั้นเนี่ย Zamio เนี่ยคือช่องก็หลัก 200,000 แล้วนะครับตอนนี้ STS 73 เนี่ยโอ้โหมาแรงมากนะตอนนี้ 150,000 แล้วนะครับลงแค่3เพลงเองนะ เพลงแรก10ล้านวิวเพลง2 6ล้านวิวเพลงล่าสุดนี้คือ1ล้านกว่าแล้วนะครับ ไม่ธรรมดา STS 73 นี่แล้วก็ที่หลักๆครูหนึ่งได้เห็นนะ featuring กับอะไรนะคนเนี้ย Zamio P แล้วก็อะไรนะ JA แล้วเหรอนะครับโอ้โหมีหลายคนนะครับแต่ผมชอบเพลงแนวแรปเปอร์ของเพลงเพื่อนบ้านเราเนี่ยประเทศลาวเนี่ยคือทุกคำนะครับทำ เป็นเรื่องราวไปได้เลยอะเรื่องราวทำให้จีบสาวหรือเป็นเศร้าหรือเป็น จุดประกายอะไรสักต่างๆเนี่ยเพลงเพื่อนบ้านเราแต่งเพลงได้ดีมากและร้องดีทุกคนด้วยนะครับและเสียงดนตรีเนี่ย บางเพลงเนี่ยเอาเอกลักษณ์ของ ประเทศลาวมาโชว์ให้เห็นด้วยนะครับ บางอย่างครูหนึ่งไม่รู้เลยนะครับก็เลย เห็นแล้วได้เห็นหลายๆอย่างแล้วก็ได้เห็นเมืองหลวง เห็นวัฒนธรรมเห็น สิ่งที่สวยงามของเพื่อนบ้านเราเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ มีโอกาสต้องไปให้ได้อะต้องไปอะเนาะนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากที่แนะนำมานะครับเพลงลมหนาวเดือนตุลานะครับใครที่มีเพลงไหนก็แนะนำเพลงมาเลยใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วกันนะครับก่อนจะไปอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามทุกช่องทางทั้งเพจทั้ง IG TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ของคุณหนึ่งนะครับตรงนี้เลยคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ